เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้อยู่กับผม ManueL นะครับ และในคลิปนี้อยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้อยู่กับ Edras อันดับหนึ่งประเทศไทย ชื่อว่าหัวใจของเลื่อยยนต์นะครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่าฮีโร่ใหม่ตัวนี้เนี่ยมาแรงมากๆเลยนะครับ หลายๆคนก็จะมีทั้งตัวมันโหดมั่งแรงบ้าง ตัวมันอ่อนมั่งอะไรอย่างนี้นะครับ คือมีทั้งเสียงดีแล้วก็เสียงไม่ดีเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาสัมภาษณ์น้อง Edras อันดับหนึ่งนะครับ ถามถึงข้อดีข้อเสียของฮีโร่ตัวนี้นะครับฮีโร่ตัวนี้เล่นยังไง มีเทคนิคการ combo และตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับฮีโร่ตัวนี้คือตำแหน่งไหนนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าตัวกันเลยนะครับก่อนที่จะเข้าไปสัมภาษณ์น้องเขากันนะครับ ผมจะมาแจกเซต rune item พลังแฝงของ Edras อันดับหนึ่งก่อนนะครับ เริ่มที่ rune นะครับ สีแดงเนี่ยใช้เป็น Onslaught แปด เม็ด Rage อีก สอง เม็ดนะครับ สีม่วงนะครับจะเป็น Assassinate แปด เม็ด แล้วก็สปิริตสอง เม็ดนะครับ ส่วนสีเขียวใช้เป็น Dragon Claw สิบ เม็ดนะครับ พลังแฝงนะครับ น้องเขาจะใช้เป็น Curse of Death นะครับมาดูทางด้านไอเทมนะครับ ชิ้นแรกก็ขึ้นเป็นดาบฟาร์มโซลิเวอร์นะครับ ก็เป็นตำแหน่งป่าเนาะ ตามด้วยรองเท้าลด cooldown นะครับ Broken Spear ดาบแดง ดาบวีค แล้วก็ปิดท้ายด้วยมูรามาสะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของ Edras อันดับหนึ่งประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องเขากันเลยนะครับ
สายหนังไม่ควรพลาดกับ Netflix โฟร์ เค เลือกชมได้ทั้งมือถือ iPad คอม และทีวี มีทั้งโปรรายวันรายเดือน และพิเศษกับโปรหัวบ้านถาวรในราคาสุดคุ้ม เป็นไปตามเงื่อนไขที่ร้านกำหนด ไม่ว่าคุณจะเป็นคอหนังแบบไหน ร้านมีให้คุณเลือกครบจบในที่เดียว มีแอดมินดูแลตลอดการใช้งาน สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือ ไลน์ แอดได้ที่ @sharkpm ได้เลยนะครับ
ใครที่ชอบเล่นเกมมากๆ อยู่หน้าจอคอมหรือหน้าจอโทรศัพท์ทั้งวันเนี่ย ก็อยากจะแนะนำแว่นกรองแสงนะครับ อันนี้เป็นแว่นกรองแสงออปตัสนะครับ รุ่นซีโร่นะครับ ราคาไม่ถึง สอง ใบเทาแต่ประโยชน์เยอะมากๆเลยนะครับ ตัวนี้จะช่วยเราถนอมสายตาได้ดีนะครับ เวลาเราอยู่หน้าจอคอมนานๆเนี่ย ตาเราจะมัวหรือว่าปวดตาใช่ไหมครับ แต่ถ้าใช้แว่นตัวนี้ช่วยกรองแสงนะครับ อาการนี้จะไม่มีนะครับ แล้วก็ใส่สบายตาไม่ปวดตานะครับ ตัวนี้มากับเลนส์พิเศษเลยนะครับ เป็นเลนส์ Retina X นะครับ ซึ่งเป็นเลนส์ที่กรองแสงสีฟ้าได้ดีมากๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมเวลาอยู่หน้าจอคอมนะครับ มันจะสะท้อนแสงสีฟ้าเยอะนะครับ แล้วคิดดูถ้าเราไม่ใส่แว่นนะทุกคน แล้วแบบรับแสงสีฟ้าเต็มๆเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เวลาเราสั่งเนาะ เราก็จะได้มาเป็นกล่องแบบนี้นะครับ ข้างในก็จะมีผ้าไฟเบอร์อีกหนึ่งชิ้นนะทุกคน ไปสั่งกันได้นะครับ อยากให้มีติดบ้านไว้นะครับ สายตาเราเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ อยู่กับเราตลอดชีวิตนะครับ ต้องมีไว้สักอันหนึ่งเนาะ เราจะได้แบบถนอมสายตาให้อยู่กับเรานานๆนะครับ ใครที่อยากสั่งซื้อนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เป็นลิงก์ของทางร้านโดยตรงของแท้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถนอมสายตากันเยอะๆนะครับ เอาละครับ และตอนนี้อยู่กับ Edras อันดับหนึ่งเซิร์ฟแล้วนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมผมชื่อนอนนะครับ
ครับ สำหรับตัวของ Edras เนี่ย น้องคิดว่าไงบ้างครับ
ผมคิดว่า ต้องรอ buff ครับผม
ต้องรอ buff หนักๆเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าตอนนี้แบบมันรู้สึกว่ามันจะเล่นเล่นยากมากเลยใช่ไหมแพทปัจจุบัน
ใช่ครับเล่นยากมากครับ
แล้วน้องคิดว่าเกมไหนเนี่ยฮีโร่ตัวนี้ควรหยิบมาเล่นครับ
เกมที่ไม่เจอตัว poke หรือว่าตัวเล่นระยะหนักๆกับตัว burst ทีเดียวตายก็พอจะเล่นได้ครับ
อืมก็จะไม่ชอบพวกตัว burst damage แรงๆเนาะ
ใช่ครับ
ตำแหน่งที่เหมาะที่สุดสำหรับตัวเอ็ดดาเนี่ยคิดว่าเป็นตำแหน่งป่าใช่ไหมครับ
ผมคิดว่าตอนนี้ป่าน่าจะ work ที่สุดแล้วครับเพราะว่ามีของไวแล้วก็มีลด cooldown จาก buff ฟ้าให้ครับ
เล่นป่ายยาวๆเลยเนาะไม่มีไป offlane ไม่มีไป carry ใช่ไหมครับ
ไม่ค่อยมีครับ
น้องเล่นมาเนี่ยพบข้อดีข้อเสียอะไรบ้างครับของฮีโร่ตัวนี้
ข้อดีของตัวนี้ที่จุดเด่นเลยก็คือมีของแล้ว burst ชุดเดียวตายเลยครับแบบไม่ทันตั้งตัวครับส่วนข้อเสียก็เป็นเรื่องของความบางตัวละครกับความช้าในการเดินเกมครับ
อืมจะเดินเกมช้าเนาะนี่คิดว่าเป็นตัวกลางหรือ late ครับ
คิดว่าเป็นตัวกลางครับ
ประมาณกลางกลางเกมเนาะอธิบาย passive แล้วก็ skill ให้คนดูเข้าใจง่ายหน่อยครับ มีอะไรบ้าง
passive ก่อนเลเวลสี่นะครับร่างมนุษย์ถ้าเราตีธรรมดาหรือว่า skill สองที่เป็นปล่อยคลื่นครับโดนฮีโร่ครับเราจะได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นครับคือเวลเราจะไวส่วนร่างทองเมื่อเราใช้ skill ครับมันจะมีการโจมตีแบบพิเศษเป็นการโจมตีครั้งต่อไปทำให้ตีเราลด cooldown skill ได้ทุก skill หนึ่งวินาทีครับส่วน passive ร่างดำก็คือเวลาเราตีครับมันจะมีเงาของเราครับออกมาตีเบิ้ลให้ครับผม
อ๋อ ตีเบิลโอเคครับ แล้ว skill เหรอครับ เป็นไง ร่างทอง
skill หนึ่งร่างทองเป็นการชาร์จครับเมื่อเราชาร์จถึงหลอดเราจะพุ่งได้ไกลเราจะ damage แรงขึ้นครับ
โอเคครับ
ส่วน skill สองเป็นการปล่อยคลื่นดาบสี่ครั้งพร้อมกับเดินไปข้างหน้าครับส่วน skill สามเป็นการปล่อยคลื่นสามแฉกออกไปครับ
อ่า อันนี้เป็น อ่า skill ในร่างทองเนาะ ร่างร่างมืดนี่เป็นไงครับ
skill หนึ่งร่างมืดจะเป็นการกดค้างเพื่อวิ่งไวแล้วก็ regen เลือดครับส่วน skill สองเป็นการฟันออกไปสองทีครับแล้วก็ ulti เป็นการยกลอยครับผม
น้องคิดว่าร่างทองกับร่างมืดเนี่ย มันความเก่งเนี่ยมันแตกต่างกันเยอะมากไหมครับ
ก็ค่อนข้างต่างครับร่างทองจะเก่งกว่าเยอะครับส่วนร่างมืดตอนนี้คิดว่าต้องรอ buff อย่างเดียวครับ
อ๋อเวลสี่มาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นเน้นเล่นร่างนี้เป็นหลักเลยเนาะ
ใช่ครับหนึ่งเกมผมจะเล่นร่างเดียวครับเพราะว่า rune item กับพลังแฝงเนี่ยมันใช้คนละอย่างกันครับสองร่าง
อ๋อ มันจะแยกกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
ก่อนเวลสี่เนาะ เวลาตีเนี่ยมันก็จะเด้ง เอ็กซ์ พี ให้เราเวลสี่ไวๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ก็มีสามร่างนะทุกคน แพทนี้ก็จะแนะนำเป็นร่างทองนะครับโอเคครับ แล้วคิดว่าตัวที่เราแพ้ทางหนักๆเนี่ยมีตัวอะไรบ้างครับ
แพ้ทางหนักๆมีอยู่สี่ตัวครับ มีเอรันดอร์คาฟินี่ไฮยาเตะแล้วก็ฟลอเรนติโนครับ
นี่ก็เป็นแบบรวมๆเลยเนาะสี่ตัวทุกตำแหน่งเลย ที่เหลือก็สามารถหยิบมาได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวอื่นพอจะสู้ได้อยู่ครับ
อ่าโอเคครับมาถึงเทคนิคการเล่นครับ มีเทคนิคการเล่นอะไรบ้างครับ ต้อง skill ไหนก่อนเข้า fight อะไรอย่างนี้
ปกติผมจะเปิดที่ skill หนึ่งไม่ก็ skill สองเป็นหลักครับจะชาร์จนิดนึงถ้าถ้าเปิดด้วย skill หนึ่งเราก็จะชาร์จให้ถึงหลอดแล้วก็พุ่งไปตีหนึ่งครั้งแล้วก็ปล่อย skill สองปล่อยคลื่นแค่ครั้งเดียวครับคือที่ผมไม่อยากให้ปล่อยคลื่น skill สองแบบกดค้างเพราะว่า skill สองครับเป็น skill เดียวที่ไม่มีการซีซีนะแล้วก็ทำให้เราเป็นเป้านิ่งครับ
อ๋อ ใช้แค่ครั้งเดียวแล้วก็ combo ต่อเลยเนาะ
ใช่ครับแล้วก็แบบถ้าไม่มี skill หนึ่งหรือ skill สองก็กดให้กด ulti ครับจะได้เป็นได้ลด cooldown ครับ skill ulti ครับมันปล่อยเป็นสามแฉกถ้าโดนสามแฉกก็จะได้ลด cooldown สามวินาทีบวกกับตี passive อีกก็เป็นสี่วิเลยครับ
อ่าลด cooldown เยอะมากเลยนะครับ นี่ลด cooldown ทั้ง skill หนึ่ง skill สองเลยใช่ไหม
ใช่ครับทุก skill ถ้าใช้โดนจะลด cooldown ครับ
ถ้าเล่นเป็นก็เป็นตัวที่ spam skill ได้รัวเหมือนกันนะทุกคน ตัวนี้ไม่ใช้ mana ด้วยนะครับ เออถ้าเป็นร่างร่างทองเนี่ยมันจะตีไกลด้วยใช่ไหมฟัน
ตี passive ไกลครับแต่ว่าการโจมตีปกติเป็นตีใกล้ครับ
อ๋อ โอเคครับ อ่ามาถึง key item นะครับ มี item อะไรบ้างครับที่น้องออกประจำทุกเกมเลย
ผมจะขึ้นเป็นดาบฟาร์มครับสิดาบฟาร์มแดงแล้วก็รองเท้าลด cooldown เอ่อ Broken Spear แล้วก็ดาบแดงครับอันนี้เป็น key item ครับ
เป็น item ที่เราออกประจำเลยเนาะ
ใช่ครับผมสองชิ้นท้ายมันจะเลือกตามสถานการณ์เกมครับ
แล้วน้องคิดว่าฮีโร่ตัวเนี้ยถ้ากดโซโล่ไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วยเนี่ย เล่นยากไหมครับ
ผมคิดว่าเล่นยากมากครับ
คือเราอย่างน้อยต้องมีไม่ roam ก็ mage มาคอยช่วยเราใช่ไหม
อาจจะเป็นแบบตำแหน่งไหนก็ได้ครับขอแค่ช่วยกันเล่นแบบเพราะตัวมันค่อนข้างพึ่งทีมพอสมควรอยู่ครับพี่
อ๋อมีตัวที่แบบอ่า combo ด้วยแล้วเก่งไหมครับ มีไหม
อืมน่าจะเป็นพวกตัวเซตครับตัวซีซีแบบเกี่ยวมาตัวแบบมวยเอนโซอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อตัวแบบอ่าคอย chain ซี ซีให้เราเล่นได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าโอเคครับ แล้วพี่อยากรู้ว่าทำไมเราถึงเน้นอัพท่าสองเป็นหลักครับ
เพราะว่าถ้าสองอะมันได้ใช้ตอดบ่อยๆเราปล่อยขึ้นตอดบ่อยกว่า skill หนึ่งส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้ใช้ตีคนนะพี่
อ๋ออ๋อรู้สึกว่าท่าสองนี่ถ้าเน้นเคลียร์ creep ก็เคลียร์ได้ดีเลยเนาะมันแบบ
แล้วก็ได้เรื่องดูดเลือดด้วยครับพี่
อ๋อได้ดูดเลือดด้วยใช่ไหมครับท่านี้
skill สองใช้แล้วดูดเลือดครับ
เอ่อมีอะไรอยากจะฝากถึงมือใหม่ที่จะลองหัดเล่นตัวนี้ไหมครับต้องฝึกอะไรบ้าง
ก็เรื่องการฝึกนับ cooldown ครับแล้วก็ใช้ skill สองพยายามเอ่อเวลาผมใช้ skill สองเนี่ยอย่าชาร์จแล้วก็ไปปล่อยอนาล็อกไปข้างหน้าครับคือเราสามารถเดินถอยหลังจาก skill สองได้ครับ
อ๋อชาร์จไปแล้วเดินถอยหลังจาก skill สองได้ใช่ไหมครับ
มันมีมันมีวิธีทำอยู่ครับก็คือปล่อย skill สองไปข้างหน้าแล้วก็หัน skill สองอะครับกลับมาข้างหลังมันจะทำให้ตัวเราเดินถอยหลังแล้วก็หัน skill สองกลับไปข้างหน้าอีกเพื่อปล่อยขึ้นอีกแล้วก็หันกลับมาข้างหลังเพื่อเดินถอยครับแล้วก็มีเรื่องการรำวน cooldown สี่สิบเปอร์ครับจะรำได้เรื่อยๆเลยครับพี่
ร่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันถ้าในเล่นเกมจริงๆเนี่ยมันทำได้มันทำได้บ่อยไหม combo นี้
ก็เนี่ยครับพี่ที่ที่ผมรำ object อยู่อะพี่รำแบบสี่สิบ cooldown
อ๋อ ก็คือ skill แบบมาไวมากนะครับโอเคครับ มีอะไรอยากจะฝากถึงคนดูเพิ่มอีกไหมครับ มีไหม
อืม ก็เล่นต้องคำนวณ damage ดีๆครับเพราะตัวนี้แบบว่า skill เข้าออกมันมีแค่ skill หนึ่งครับแล้วก็ตัวขาตายครับพี่
อ่าฮีโร่ตัวเนี้ยมันสามารถเอ่อโดนลุมเหมือนฟอร์เรนได้ไหมคิดคิดว่าถึงขั้นนั้นยังครับฮีโร่ตัวนี้
อาจจะยังครับพี่พอพอถ้าโดนลุมอาจจะพอแลกได้หนึ่งตัวครับผมก็แลกได้บ่อยอยู่ครับ
อ่าสักสองหนึ่งสามหนึ่งนี้พอพอไหวนะครับแบบมีของ
ถ้ามีของก็ตัวบางๆที่มาลุมก็อาจจะร่วงเองครับ
ในช่วง late game เนี่ยมีตัวแพ้หนักๆไหมครับ
ก็จะมีแบบว่าพวกคีล่าอะไรอย่างเงี้ยครับที่เข้ามาลวงแล้วเหยียบ skill สองทำให้ตัวเองอะครับอมตะแล้วมันไม่โดน skill ผมครับคือถ้าไม่โดน skill ผมอะผมก็จะไม่ได้ลด cooldown ครับพี่
ลด cooldown ฮีโร่ตัวนี้ก็คือสำคัญมากนะทุกคนเพราะมันมันต่อ combo ได้เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ของประมาณสามชิ้นนะทุกคน Broken แล้วดาบแดงต่อเลยนะครับถ้าพวกเจอพวก fighter เยอะๆนี่ก็เป็นเซตนี้เลยใช่ไหมน้อง
ก็เป็นเซตนี้ครับอาจจะเปลี่ยนแบบว่าโบเคนเป็นมูลาก็ได้ครับพี่
ส่วนตัวคิดว่า spear นี่คุ้มไหมครับกับฮีโร่ตัวนี้
spear ผมลองเล่นแล้วมันเหมือน damage มันขาดอะครับ
damage แบบมันยังไม่สุดใช่ไหม
ใช่ครับมันต้องอัด damage แรงๆนะครับพี่ตัวนี้
อ่าแล้วน้องคิดว่านอกจากป่าเนี่ยตำแหน่งที่ยังพอเล่นได้มีตำแหน่งอะไรอีกไหมครับ
มีเป็น offlane ครับตัวนี้ offlane ชนะฉี่ครับ
อ๋อพอวัดกระฉีได้เนาะหรือว่าชนะชนะขาดเลย
พอวัดได้แล้วกันครับถ้าชนะก็ยังมีแบบโดนสวนบ้างครับ
อ่าก็ใช้ skill play ช่วยด้วยเนาะถ้าไป late game หนักๆเลยเนี่ยตัวนี้เล่นยากไหม
ค่อนข้างเล่นยากครับถ้าเราปิดเขาไม่ตาย
แต่ถ้าแบบได้เล่นใน teamfight ได้รี skill เรื่อยๆเนี่ยก็ยังยังเก่งอยู่ใช่ไหมครับ
ตัวนี้ดันเข้าไปไม่เก่งครับแต่ถ้าเขาดันมารับเน้นเน้นตั้งรับปล่อย skill เนี่ยจะเก่งมากครับ
เน้นเกมรับเนี่ยจะโหดเลยเนาะแล้วเกมนี้ความยากง่ายเป็นยังไงครับที่น้องส่งมา
เกมนี้ค่อนข้างเล่นยากครับเพราะตัวเขาเป็นไฮยาเตะที่ชนะผมด้วยครับก็จะเข้าไปยากครับ
skill ตัวนี้ก็ mobility น้อยด้วยเนาะใช่ไหม
ใช่ครับค่อนข้างน้อยครับ
จะเป็นแบบติดขาตายนิดนึงนะทุกคนแล้วก็ยังมี skill ข้ามหินอยู่นะครับ
คือเวลาใน combo ครับมันต้องใช้ skill หนึ่งร่วมครับมันทำให้เราไม่มี skill หนึ่งออกครับพี่ถ้าไม่ได้รำหรือไม่ได้ฟันอย่างเงี้ยครับ
อ๋อถ้าเป็น fight นี่ก็จะเล่นแบบเข้าสุดเลยใช่ไหมครับ
ประมาณว่ายืนจ่าย damage จากระยะกลางครับ
ถ้ายืนจ่าย damage จากระยะกลางนี่ก็กึ่งกึ่ง carry เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับผมผมก็ลองเอาไปเล่น carry มาแล้วครับพี่
อ่าแล้วผลประกอบเป็นไงบ้างครับ
ก็เหนื่อยครับ
ก็คือ trade สู้ใครไม่ได้เลยเนาะหรือว่ายังยังพอมี trade ได้อยู่พวก carry อะไรอย่างงี้
พอมีบ้างครับพวก carry ขาตายก็จะสู้ได้ครับแบบผมจะสู้ได้
ถ้าไปแบบว่าพวก tier meta อย่างอ่าเอลซูสจวตคาเฟนี่ฮายาอย่างงี้ก็สู้ยากใช่ไหม
สู้ยากครับผม
ก็ออกเป็นดาบวีคใช่ไหมครับ ดาบวีคนี่ขึ้นทุกเกมไหม
ถ้าเป็นเกมตามอย่างนี้ผมจะขึ้นดาบวีครับผมแต่ถ้าเป็นเกมนำผมจะ boost เป็นโอมิอาร์มครับ damage แรงๆเลย
อ๋ออันนี้ก็เป็น item ขึ้นมากันด้วยนะครับ นี่เราเล่นมาเนี่ย มีเพื่อนที่แบบสมรู้ร่วมคิดอยากให้เรากดตัวนี้มาเล่นไหมครับ
โหพี่ใน stream ผมนี่แบบเพื่อนที่กดกับผมนี่กรีดร้องเลยครับ
<laughs> หาคนเล่นเป็นน้อยมากนะทุกคนใน rank คือพี่ก็กดแล้วก็เจอตัวนี้เขาเล่นไม่เป็นเขาหยิบมาเนี่ยแบบ ทำประโยชน์ให้เพื่อนไม่ได้เลยนะครับ อันนี้น้องก่อนจะมาเล่นเนี่ย น้องก็หัดใน เอช โอ เค มาก่อนแล้วใช่ไหมครับ
นะครับผม
เข้าใจ skill มาก่อนนะครับทำให้แบบเล่นได้มากขึ้นแล้วกันเนาะ
อ่าอันนี้ผมขอเสริมนิดนึงครับเรื่อง combo เวลาจะ
ครับผม
burst หรือว่าดักพุ่มครับเราปล่อย skill สามไปพร้อมกับ skill skill สองแบบเนี้ยครับมันจะแรงมากครับกด ulti ชาร์จถึงหลอดแล้วก็ปล่อยแล้วก็ปล่อย skill สองหนึ่งครั้งตีธรรมดาอันนี้เป็น combo burst ที่แรงที่สุดของตัวนี้ครับ
โอเคครับ อ่า ถ้าพูดเนี้ยอาจจะยังไม่เห็นภาพเนาะ เดี๋ยวให้ อ่า น้องๆเนี่ยเขาอัดคลิป combo มาให้ดูท้ายคลิปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพี่ขึ้นไว้ให้เนาะ มีประมาณกี่ combo ครับที่น้องเล่นมา
สาม combo ครับส่วนใหญ่มันก็จะเป็นวน cooldown สี่สิบไปเรื่อยๆครับ
อ่า หลักๆก็คือสาม combo เนาะสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ ก็ใครอยากหัดเล่นนะครับ ต้องไปฝึกเยอะๆนะครับ ตัวมันยังใหม่อยู่นะทุกคน ก็ยังมีจุดอ่อนอยู่นะครับ แต่อนาคตอะคิดว่าตัวนี้ยังไงก็ต้องเก่งแน่นอนนะครับ เพราะว่า item นี่เราลองทุกสายครับ
ผมลองลองทุกสายแล้วครับพี่เรื่องพลังแฝง item
เซตที่น้องเอามาเล่นเซตเนี้ยเป็นเซตที่ดีที่สุดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าโอเคครับ มาถึงช่วงสุดท้ายครับ ให้น้องๆฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับ stream ที่ไหนมีช่องทางไหนบ้างครับ
ช่องทางเดียวครับมีช่องทาง TikTok ครับผมชื่อ TikTok Place the Fool ครับตัว O ห้าตัวครับ
ทุกคนก็ไปติดตามแล้วก็ไปถามใน live stream ได้เนาะ
ใช่ครับบางทีก็มี live stream ครับผม
ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากให้ผมสัมภาษณ์เมส้มคนไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ